ก่อนเตรียมมาพุ้นเลยลูกไปพุ้นเลย อันนี้หมู่6ส่งเข้าประกวดนะครับ นางสาวพรธิลาหงสีคอนนะครับ แล้วก็ลงอ้อมไปพุ้นเลยลูกอ้อมไปพุ้นเลยแล้วก็ลงเลยครับ ต่อไปหมายเลข2นางสาวระมิตาศรีชัย เอาก็เดี๋ยวกองเห็นก็ได้ ก็เดี๋ยวรอกองกำก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวรอกำเดียวเนาะ
น่ารัก มาดูนางนพมาศกัน
ต่อไปนะครับหมายเลข3นางสาวอังคณานุชวงพรหมหมู่10ส่งเข้าประกวดครับ ใครที่มีพวงมาลัยอยู่ในมือก็เดี๋ยวมีแหมรอบหนึ่งมาถ้ากลัวนะครับใจเย็นๆแม่เหย
<laughs>
ต่อไปนะครับหมายเลข4นางสาวสิริยากรทรสวัสดิ์ครับ หมู่7ส่งเข้าประกวดครับ ต่อไปหมายเลข5นางสาวณัฐวรรณแสงเรือน หมู่1หมู่3หมู่4หมู่9ส่งเข้าประกวด
โอ้โห พวงมาลัยเพียบ แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยเงินนะ
โอ้มาแล้วมาแล้วเป็นพ่อเลี้ยง
<laughs> รับเต็มๆเลยแต่นี่พวงมาลัยแบบดั้งเดิมอยู่
มันฟ้องมาได้ครับมันฟ้องมาได้มันฟ้องมาได้เอาฟ้องแขนฟ้องแขนพ่อหลวงก่อน
อ๋อไม่ได้ เบอร์5น่ารักดี <laughs> เบอร์5น่ารักมาก
เอา ที่3
เนี่ยเฮียเนี่ย ขายทุเรียนแก่นแสนเนี่ย เรียนดีเนี่ย ขายทุเรียนเนี่ยแก่นแสนเนี่ย
ต่อไปนะครับหมายเลข6นางสาวระพีพันธ์เรือนธรรมอันนี้หมู่5ส่งเข้าประกวดครับหมู่5
แก่นละแสนเนี่ย บ้านเนี่ยเลยขายเสียไปได้ อาทิตย์ละ เนี่ยทุเรียนแก่นแสนเนี่ย
มีก่อนครับมีก่อนครับ เอานี่น้องคนจะฮื้อนี่
เอากินแล้ว
<laughs> น่าจะแกล้ง เฮ้ยน้องเบอร์7น่ารักอ่ะ
ต่อไปหมายเลข 7 นางสาวภัทรวดีใจมานิ
แต่พิธีกรน่าจะแกล้งทำไมไม่เข้าใจเนาะ
หมู่8ส่งเข้าประกวดครับอาเจิญแม่
โอ้น่ารักอ่ะ
ขายทุเรียนแก่นแสน
นี่มีพวงมาลัยมาเหมือนกัน <laughs>
เอาน้องอันนี้หมู่8ส่งเข้าประกวดนะครับรายการต่อไปจะเป็นการประกวดแม่เฮือนงาม รอบแรก นะครับแม่เฮือนงามรอบแรกประชาสัมพันธ์ฟ้อนลืมมาอยู่ตั้งหลังเลยครับฟ้อนจ้องมาอยู่ตั้งหลังเลย ฟ้อนจ้องมาอยู่ตั้งหลังเลยครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือเล็งไปที่พีรพัฒน์ซาว
ขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับ
พีรพัฒน์ซาว
ช่วยเข้า นก
ก็มาจัดตรงนี้นะครับ
มันออกมาเดียว
ต่อไปจะเป็นการประกวดแม่เฮือนงามนะครับแม่เฮือนงาม กองเชียร์เตรียมตัวนะครับแม่เฮือนงาม ใส่สิ้น
มาดูนางนพมาศเฉยๆนะครับ
ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนางงามเพิ่นเปลี่ยนสิ้นใส่สิ้นตัวนี้ก่อนปัจจัยสีน้ำเงินนะครับมาเอาสีน้ำเงินเสื้อ ก็เดี๋ยวรอนางนพมาศเปลี่ยน ชุดก่อนนะครับ
ปี้มันใจดีนะ
ต่อไปจะเป็นการประกวดแม่เฮือนงามครับ ประกวดแม่เฮือนงามรอบแรกนะครับแม่เฮือนงามรอบแรก
นู่นเขาเริ่มละพีรพัฒน์ซาว
มีด้วยกัน7นางสาวเปิ้นขอเปิ้นอู้เป็นนางสาวหมดนะห้าม
โอเคประมาณนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องไปละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
นางสาวมีด้วยกัน 7คนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พร้อมนะครับแม่เฮือนงาม